นะครับกฎห้าข้อของ Facebook ที่เขาส่งมาให้เนี่ยและที่เราต้องทำ อันนี้คือการบ้านใหญ่เลยนะครับที่ทุกคนที่เราทุกคนที่เปิดสร้างรายได้กันทั่วโลกทั่วประเทศนะครับครีเอเตอร์ใหญ่ๆมือใหม่มือเก่า เป็นคนที่ทุกคนต้องทำเพื่อนๆฟังให้ดีห้าข้อนะครับที่ขาดไม่ได้และต้องทำ หนึ่งละนะครับห้าข้อ หนึ่งโพสต์ นะครับโพสต์ตรงที่เรา ที่เขาบอกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นแหละโพสต์ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพนิ่งหนึ่ง ภาพเราโพสต์ไปเลยนะครับนี่แหละคือ เอ ไอ หรือ Facebook เขาให้ทำ อ่าเราว่าจะโพสต์เกี่ยวกับเพจเราไม่ว่าจะโพสต์เกี่ยวกับภาพรูปภาพภาพนิ่งเนี่ย ดึงดูดให้คนมา เข้าถึงดึงดูดให้คนมาติดตามดึงดูดอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับหนึ่งละเรื่องโพสต์นะตรงที่เราคิดอะไรอยู่ สองนะครับ การลงคลิปยาว นะครับคลิปยาวหมายถึงว่าคลิปสามนาทีขึ้นนะครับ เราก็ลงตรงที่เราคิดอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ลองติ๊กไปตรงวิดีโอแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาใส่ ที่สำคัญเราก็ต้องใส่แฮชแท็กหรือใส่ความหมายให้มันเกี่ยวกับวิดีโอที่เราทำนู่นนี่นั่นลงเสร็จ นะครับแล้ว ก็มีคนดูนะครับอันที่สอง สามคลิปสั้นคลิปสั้นหมายถึงคลิปเรียวนะครับคลิปหนึ่งนาที นะครับไม่เกินหนึ่งนาทีจะกี่วิก็ได้ นี่แหละครับเราจะลงแบบไหนครับเพื่อนๆเราก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็มีช่องเหลืองๆว่าคลิปเรียวแล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็โพสต์นะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กอย่าลืมนะเพื่อนๆแฮชแท็กเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่ใส่ Facebook เขาก็หาเราไม่เจอว่าเราทำอะไรนะครับเกี่ยวกับอะไรใส่แฮชแท็กเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำอย่างเช่นกินข้าวก็บอกว่ากับข้าวนี่ประเภทอะไรแล้วก็ใส่ลงไปนะครับทำบุญนะทำบุญก็ทำบุญนะทำบุญก็เป็นภาพโดยรวมนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ใส่อย่าลืมใส่แฮชแท็กนะครับก็เปิดสร้างรายได้คลิปเรียวการมีส่วนร่วมกันด้วยก็ใส่ไปอย่าใส่ใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็แล้วแต่แต่ต้องใส่นะครับ มาดูที่นะครับ สี่ นะครับ อ่า story story อย่าลืมนะ story ตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มใส่เพลงได้แล้วเป็นภาพนิ่งหรือภาพเนี่ย story นะอันนี้ก็มีส่วนส่วนเยอะนะส่วนช่วยเยอะ เพื่อเปิดการมองเห็นเรามันจะมีรูปตาสังเกตไหมเพื่อนๆนะครับ ลองดู นะนะครับโพสต์เหมือนกันวันหนึ่งผมก็โพสต์นะต่อหนึ่ง อ่าผมก็โพสต์ผมก็โพสต์เหมือนกัน story อย่าลืมนะสุดท้ายคือห้า ห้าคือไลฟ์สดที่ผ่านมา เมื่อกี้นี้ ไลฟ์สดผมก็บอกว่าไลฟ์สดเป็นสิ่งสุดท้ายเลยคือห้า ไลฟ์สดข้อดีก็คือหนึ่งแหละเปิดการมองเห็นได้เวลาเพิ่มขึ้นได้สามเด้งอีกเปิดสร้างรายได้ได้อีกนะครับได้สามเด้งก็คือนะครับ เป็นคลิปยาวได้ เป็นคลิปเรียวได้นะครับ เป็นไลฟ์สดได้อีก โอ้เขาตัดให้เลย อ่าพอไลฟ์เสร็จสดเสร็จเขาก็ตัดให้นู่นนี่นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ได้เยอะมากเพื่อนๆลองไปดูนะครับ นี่แหละลองทำดู ห้า ข้อนะนะครับกฎของ Facebook ที่เขาให้มา มันขึ้นอยู่กับเราจะแจกแจงแล้วก็เอาเราวางแผนเราจะทำแบบไหนนะข้อหนึ่งเขาเนี่ยเขาบอกว่านี่โพสต์ไง โพสต์รูปภาพนิ่ง สอง ลงคลิปยาวเนี่ยก็ลงไปนะครับสามลงคลิปสั้น เอ่อสี่ story เนี่ยก็ลงไป ห้า แล้วก็ไลฟ์สดแค่นั้นเอง ห้า อย่าง ถ้าคุณทำได้คุณได้ผ่านคุณได้ไปถึงฝันแน่นอนนะครับ คุณได้เปิดสร้างรายได้แน่นอน โอเคนะครับ